เดี๋ยวจะเอาของขวัญชิ้นแรกอวดให้ดูก่อน
โอ้ไม่มีของขวัญ่ให้พี่แชมป์เลยอ่ะเขิน
นี ของขวัญชิ้นแรกได้เมื่อคืนนี้
จากแม่เหรอ
ใช่
ของแม่เหรอ น่ารักจังเลย
ยังไม่ได้นับว่ากี่หมื่น อุ้ยเยอะมากเลย
แชมป์
ตัวแข็ง
หนังก็หนาหนาจังเลย เราเจอพี่ได้ด้วยเหรอ
อยากรู้ว่าทำไมเขาต้องโยกไปโยกมา
ตัวนี้ก็เจ้าตัวนี้ก็เจ้า
เอ้ยยืนตรงนี้ดิ กล้องมองกล้อง ว้าย
มาใกล้กัน คนละ200 ไหมพี่แชมป์
คนละ 200ได้
คนละ 200 20 นาที
กี่นาทีนะ 20 วันเกิดมาขี่ช้างเอาฤกษ์เอาชัย
พาพี่แชมป์มาขี่ช้างค่ะ
นะ
พร้อมยัง โอ้โห มาโลพร้อมยัง
รอน้องๆกินข้าวก่อน น้องตัวไหนอ่ะ
นั่นสิตัวไหน ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
อินิกาลเกตค่ะ
กาลเก
กาลเกต
ต
คนไทยทั้งคู่ค่ะ
ตัวนี้น้ำหวานเหรอคะ
เอาพี่ผู้ชายขึ้นก่อนค่ะ
พี่ผู้ชายขึ้นก่อน ผมเหยียบตรงไหนครับ
น้ำหวาน เขาชื่อน้ำหวานนะ
เหยียบหลังโอ้ย เฮ้ย
ขึ้นเลยได้ไหมคะ
เราเหยียบเบามากเลยนะ เหยียบนิดนึง ตรงกลางๆใช่ไหม โอเค
ใครถ่ายรูปให้เราไหมเนี่ยพี่แชมป์
เฮ้ย ไม่มี
อยากได้รูป
พี่ปาขี่ครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งแรกค่ะ
เอาครั้งแรกเหมือนกันเหรอ
ขี่ครั้งแรกสนุก ขี่น้องน้ำหวานนะคะวันนี้
เอาน้ำหวานเหรอไม่ใช่กาลเกตเหรอ
กาลเกตเป็นอีกตัวอันนี้ชื่อน้องน้ำหวาน
เอาน้ำหวาน
ใช่5 ปี
5 ขวบ
ใช่
อ๋อ รู้สึกแบบเหมือนเป็นเจ้านางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ต้องยืดยืด
<laughs> มันยืดไม่ออกอะ สมัยก่อนที่เขาออกรบเวลาช้างวิ่งอ่ะ เขารักเขาจับยังไงถึงเอาอยู่
โอ้โหเขาต้องมีการแบบมีความเชี่ยวชาญนะเราว่า
คือนี่เรานั่งนี่เราจับแน่นเลยนะ
เราเมื่อก่อนเราก็แบบ โอ้ยสมัยเมื่อก่อนอยุธยาเราอาจจะเป็นแบบพระเจ้านายอะไรอย่างงี้ก็ได้นะพี่แชมป์
อ๋อ แล้วสมัยเนี้ย
สมัยนี้ไม่ใช่ค่ะ การจัด
โอ้
ขอบคุณน้องน้ำหวานนะ
ว้า
เขาเข็นจักรยาน
แล้ว
ดูด้านซ้ายนะคะ คือแมงมันลงได้นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
อะไรนะ อ้า
<laughs>
อ่ะแล้วก็มาทำบุญปล่อยปลาเอ้ยไม่ใช่ดิปล่อยกบ
ไม่น้อยนะคะ
เอาเลยมาถ่ายให้ถ่ายให้
ไม่รู้ว่าดูเมนูอ่ะ กะเพราเนื้ออะไรนะโคขุน ในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ้
อันนี้น่ากินชิ้นใหญ่ดี
กินไปแล้วอ่ะ
ร้อนไหมปลา
พี่แชมป์จะถ่ายรูป
เน
อ๋อื้ไม่ไม่เป็นไร
ออวบอ้วนเลยเนื้ออวบอ้วนเลยปลาตักดูก็รู้เนี่ย
อืม
เขาให้ชิม
เป็นไงฮะ
อร่อย
มีน้ำจิ้มนะพี่แชมป์ ก่อนแล้วค่อยมาไหว้พระเหรอ
ใช่ ร้อย เดี๋ยวพี่แชมป์กับพี่ตาจะลองชิม อาหารปลาดู ครั้งแรก ตากินได้คนต้องกินได้สิ แล้วเดี๋ยวรีวิวด้วยนะว่ารสชาติเป็นยังไง ใช่พูดตอนได้หน่อย ไม่ได้ไม่ถึง
จะลองให้ฝั่งถ่ายรูปให้ได้ไหม
โอ้เยอะเลยอ่ะตรงนี้
แม่ระวังนะ จืดมากค่ะ
โอ้
ท่านผู้ชมคะวันนี้เราจะชิมอันนี้นะคะ
กินยัง
อุ้ยปลากินด้วย
แต่มันจืดไม่อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
ค่ะเพราะว่าเป็นปลาค่ะนี่ปลาจากสุพรรณค่ะ
อร่อยเหรอ
ปลา
<laughs>
จืดค่ะ
ชอบที่ปลานั้นน่ะ
นายขอลองชิ้น
คลิปที่ปลาแต่งหน้า อุ้ยตายน่ากินจัง ไม่เฉย
เหมือนไอ้ขนมที่กินตอนเด็กๆอ่ะไอ้ขนมซองละ5 บาทอ่ะ แต่แบบไม่มีรสอะไรเลยอ่ะ
ใช่
เขาเรียกขนมข้าวโพดหรือขนมทำถ้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ชิมไหม
มาทำงานใช่ไหม
เออเออแล้วเราเขียนอันนี้ใหญ่ๆอ่ะ รู้แต่แล้วนกขายาว
นะ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย
อืมอะไรตกอะขาวๆอืมปลาสวายด้วยใช่ไหม
ทำไมเขาไม่
ว้ายแม่ลูกเปียกกระเด็น
เอา <laughs> และนี่คือเบื้องหลังการถ่ายคอนเทนต์นะครับ 1 2 3
แมวน่ารักจังเลยแชมป์
<laughs> จับไม่ถนัดอีก
ไม่ขนาดนะ
ตักไปเหอะ
กลัวเสีย
กลัวรูปไม่สวยใช่ไหมอ๋อ
กลัวรูปไม่เสียกลัวมันเสีย
เห็น
แล้วยังดีไม่เขียนว่าเลข40มา
โอ้โหแรงแรง
แน่เลยพี่ต้องไปใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงสะพานวานอน
อ๋อ นี่เลย
ไหน
นี่ไงนี่ไงซ้ายมือ อ่า
อ๋อเนี่ยเหรอพี่แชมป์
ใช่แล้ว
ไหน
นี่ไงนี่ไง เอ้ยสวยนะพี่ปา อ๋อโอเค ไหว้แล้วขออนุญาตแล้ว ขึ้นมาบนสะพานแล้วครับ
ได้ไหม อันนี้ของแชมป์ครับเลข4ครับ ใครเลข5ครับ อันนี้25ที่แถวย้อนหลังนะครับ
มันมีอยู่
ยังไงครับ เลข5คือ25ครับ25เลข4คือ24ครับรวมกันเป็น54 45 Happy Birthday ร่ำร่ำรวยรวย
ปีนี้ปังๆทุกคนนะรวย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 
เอาเต้นด้วย
ขอให้ไม่โสดขอให้ไม่โสดไอ้แก๊งเรา
ขอให้ไม่โสด
ขอให้ไม่โสดได้
ผู้นำคาน แชมป์ถ้าใส่ไม่ได้หนูไปเปลี่ยนได้นะ
บินอยู่ในนั้น
บินอยู่ในทุกอย่างในนั้นแหละ
อะไรอ่ะ
เสื้อ
กางเกงชั้นในเหรอ
กางเกงชั้นในเหรออันนี้ไซส์ L
กรกฎานะใครจะให้ของขวัญบอกเลยนะ
ใครจะกล้ากินน้ำตาลก็ขึ้นขนาดนี้พี่แหววบอก
อนุไทยเอาไปดู
วิดีโอ
มาถ่ายให้เอากล้อง
กล้องที่บ้าน
ใช่ป่ะ สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่แหวว
ขอบคุณนะคะ
ไม่ลองนะคะ
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะอายุขนาดนี้แล้วต้องสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยมีความสุขด้วยกันทุกๆวันตลอดปีนะครับทั้งน้องแชมป์ทั้งพี่เป๋าเลยนะครับ